สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราจะดูการใช้ elab ในการสร้างโจทย์แบบป้อนคำตอบแบบบรรยายนะฮะซึ่งจะเป็นกรณีที่เราอยากจะให้ ผู้เรียนได้ตอบคำถามแบบที่มีคำตอบได้หลากหลาย รวมถึงคำถามที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการโปรแกรมด้วยนะครับเริ่มต้นที่หน้านี้เลยนะฮะก็คือการหน้าการสร้างโจทย์นะครับสมมุติว่าเราจะสร้างโจทย์คำถามทั่วๆไปเช่นคอมพิวเตอร์ เบื้องต้นนะครับในที่นี้เนี่ยเราสามารถใส่โจทย์ปัญหาแบบที่มีคำตอบแบบบรรยายผสมกับโจทย์แบบโปรแกรมได้นะฮะแต่สามารถที่จะมีคำตอบแบบบรรยายล้วนก็ได้โดยไม่มีโปรแกรมมาเกี่ยวข้องแต่ไงก็ตามเราจะต้องมีการเลือกตัวภาษาตรงนี้นะฮะซึ่งถ้าไม่มีโจทย์ของการโปรแกรมเนี่ยภาษานี้เราจะเลือกเป็นอะไรก็ได้นะครับผมจะเลือกเป็น C Sharp ไว้นะฮะ หัวเนื้อตรงนี้ก็ใส่ตามปกติไปนะครับ แท็กก็ ใส่ตามความเหมาะสมนะฮะเช่น Computer Introduction นะครับ ในส่วนของซอสตรงนี้นะฮะตามที่ได้ทราบมาแล้วว่าเราจะใช้ การพิมพ์โจทย์แบบ Markdown นะฮะเช่นเราจะพิมพ์เป็นแบบนี้นะฮะ คอมพิวเตอร์เบื้องต้นนะฮะขีดเส้นใต้นิดหนึ่งให้มันทำเป็นตัวหนาให้นะครับ เราจะลองสร้างโจทย์สักสองข้อนะฮะลอง refresh ดูนิดหนึ่งนะครับ เห็นเป็นแบบนี้นะฮะ จะเป็นโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ อาจจะลองถามว่า จงยกตัวอย่าง อุปกรณ์ ที่จัดเป็น อุปกรณ์ output นะฮะ มาสองตัวอย่าง นะครับในที่นี้ ถ้าลอง refresh ดูนะครับจะเห็นหน้าตาของโจทย์เป็นลักษณะแบบนี้นะฮะเราจะให้ตอบโดยขึ้นบรรทัดใหม่แล้วกันนะครับซึ่งตรงนี้สมมติว่าเราเคาะ space สี่ครั้งนะฮะมันก็จะมีการย่นย่อหน้าเข้ามานะฮะอันนี้เราจะลองพิมพ์คำตอบเลยนะครับเช่นเราอาจจะคาดหวังว่าผู้เรียนอาจจะตอบประมาณว่า จอหน้าจอนะฮะ แล้วก็เครื่องพิมพ์ แบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งในที่นี้เนี่ยถ้าเรากด refresh มันก็จะขึ้นคำตอบมาเลยซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่ต้องการอยากจะให้ตรงนี้เจาะเป็นช่องว่างเพื่อให้ผู้เรียนตอบ <coughs> ทำได้แบบเดียวกันกับตอนที่เจาะ เจาะรูในโค้ดนะฮะก็คือใส่ตัววงเล็บปีกกาเข้าไปนะครับ แบบนี้นะฮะอาจจะเว้นที่เผื่อไว้หน่อยเผื่อเขาตอบเป็นอย่างอื่นแล้วก็มีคำตอบที่ยาวกว่านี้นะฮะ ถ้ากด refresh ดูก็จะได้ช่องว่างเป็นลักษณะแบบนี้จะเห็นว่าช่องว่างจะเป็นสีฟ้านะฮะถ้าเทียบกับตัวช่องว่างที่เจาะในส่วนของโค้ดตัวนั้นจะเป็นสีเหลืองจำง่ายๆว่าสีเหลืองจะเป็นช่องว่างที่มีการตรวจแบบอัตโนมัติในขณะที่สีฟ้าจะเป็นช่องว่างที่ต้องมีการให้คะแนนโดย ที เอ หรืออาจารย์นะครับ ลองใส่สักข้อหนึ่งนะฮะเช่นข้อสองนะครับอันนี้ลองแบบที่กว้างๆกว่านี้หน่อยเช่น อธิบายประโยชน์ ของการ ใช้งานคอมพิวเตอร์นะครับในที่นี้คำตอบมันจะหลากหลายมากงั้นเราอาจจะลองใส่ หรือไม่ได้ใส่คำตอบอะไรไปเลยนะฮะเช่นทำเป็นแบบนี้นะครับจริงๆคำตอบที่ใส่หรือไม่ใส่เนี่ยยังไงผู้เรียนจะไม่เห็น คำตอบใดๆทั้งสิ้นนะครับ สิ่งที่จะเห็นเนี่ยคือผู้สอนหรือผู้ช่วยสอนคือถ้าลองเอาเมาส์เลื่อนมาที่ตำแหน่งนี้นะฮะทิ้งค้างไว้นิดนึงจะเห็นว่าตรงนี้มันจะขึ้นเป็นเหมือนกับเฉลยคร่าวๆขึ้นมาพร้อมกับวงเล็บด้านหลังเป็นคะแนนนะฮะซึ่งถ้าเราไม่ได้ระบุคะแนนลงไปมันจะมีคะแนนให้เป็นข้อละหนึ่งคะแนน ข้างล่างตัวนี้ก็จะข้อละหนึ่งคะแนนเหมือนกันแต่ว่าจะไม่มีคำตอบตัวอย่างให้นะครับทั้งนี้เนี่ยตัวนี้ไม่ได้ตรวจอัตโนมัตินะฮะเพราะฉะนั้น จะพิมพ์มาเหมือนเป๊ะหรือไม่เหมือนก็ตามเนี่ยนะฮะยังไงก็ตามก็จะต้องเป็นคนที่จะต้อง คนที่ที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนที่จะต้องมีการป้อนคะแนนลงไปนะครับซึ่งในส่วนของการตรวจหรือการให้คะแนนเดี๋ยวจะมีวิดีโอคลิปอีกอันหนึ่งอธิบายไว้ทีหนึ่งนะครับ <coughs> ลองมาดูส่วนที่เราต้องการจะระบุคะแนนที่แตกต่างกันเพิ่มเติมเข้าไปนะฮะเช่นกรณีที่สองข้อนี้จะมีคะแนนที่ไม่ใช่หนึ่งคะแนนละนะฮะ อาจจะให้ข้อแรกสมมุตินะฮะข้อแรกเราต้องการคะแนนเต็มห้าคะแนนในขณะที่ข้อสองต้องการคะแนนเต็มสิบคะแนนนะฮะเราสามารถระบุคะแนนเข้าไปได้โดยใช้เครื่องหมายก้ามปูนะฮะเป็นแบบนี้นะครับเลื่อนลงมาที่ข้อสองนะฮะแล้วใส่ตรงนี้เป็นสิบนะครับ ลองกด refresh ดูนะฮะ ตรงนี้เนี่ยจะผู้เรียนจะไม่เห็นผลลัพธ์อะไรที่แตกต่างกันนะฮะแม้กระทั่งคนที่สร้างโจทย์เองก็ถ้าดูจากหน้าจอ refresh แล้วก็จะไม่เห็นว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับยกเว้นเวลาที่เอาเมาส์เลื่อนมา ที่ช่องว่างนั้นๆนะฮะจะเห็นว่าตัวคะแนนวงเล็บด้านหลังเนี่ยจะเปลี่ยนไปแล้วนะฮะข้อแรกจะมีห้าคะแนนแล้วก็ข้อสองคือสิบคะแนนนะครับคะแนนเต็มพวกนี้จะมีผลตอนที่เรา ตรวจข้อสอบของเด็กแต่ละคนนะฮะในส่วนของการตรวจอีกทีหนึ่งนะครับ ท้ายสุดตรงนี้นะฮะ เพื่อตรงนี้มันเป็นเป็นทริคนิดนึงของ Markdown นะฮะคือกรณีที่มีข้อสอบหลายๆข้อนะฮะในในหนึ่งโจทย์เนี่ยบางทีเราอาจจะสลับข้อสอบไปมา ซึ่งแทนที่จะต้องมานั่งใส่ตัวเลขหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะฮะตัว Markdown มีฟีเจอร์ที่เราไม่ต้องมาแคร์ตรงนี้แต่ว่ามันจะรันตัวเลขให้อัตโนมัตินะครับเช่นเราจะพิมพ์หนึ่ง หนึ่งแบบนี้ <coughs> คือถ้าเป็นแบบนี้ Markdown จะ อาจะตีความให้เห็นเป็นหัวข้อลำดับตัวเลขให้อัตโนมัตินะครับถ้ากด refresh ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันมันจะไม่ได้เปลี่ยนเป็นหนึ่ง หนึ่งอย่างที่เราพิมพ์ไว้ในตัว source แต่ว่ามันจะพิมพ์เป็นหนึ่ง สองเหมือนเดิมนะครับทั้งนี้คือมันจะตีความอัตโนมัติว่าเลขที่เราพิมพ์ข้างหน้าเนี่ยมีความหมายว่าเราต้องการสร้าง list แบบตัวเลขนะครับเป็นเป็นทริคหนึ่งของ Markdown โอเคครับในส่วนนี้ก็คงเอาไว้เท่านี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีวิดีโอคลิปหนึ่งที่จะอธิบายเรื่องของการตรวจเวลาที่มีโจทย์คำถามแบบที่ให้ผู้เรียนตอบบรรยาย